มาแล้วมาแล้วมาแล้วสอนหวกมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว ลัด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  เอาโค้ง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 เชฟไม่ก็พอยังหำสอนหวกพี่น้องครับ จานลอยถือคู่กับไทยกล้องพี่น้องเอา ขึ้นมาเบิ่งดู เย้ย
โอ้ยแย่ง
อู้ยหวกหวกพุ่นนะ
อู้แมงดา
ปอดแมงดาก็มี โจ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 โอ้ขี้ตมยังไม่ลงไปที่ละ
แมงดาเดี๋ยว
นั่นเด้ตัวนึงอันเด้นะนั่นเด้แมงดาตัวนั้นนั่นละเขาเรียกแมงดาเฮ้ยว่าหำบ่เกี่ยวบ่ เนี่ย โอ้ โอ้นะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมหมาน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 มานี่หมานพี่น้องครับหวกครับหวกหวกมาเด้อมาเบิ่งสอนหวกน้ำกันเด้อครับเด้อคลิปนี้เด้อ จวด โอ้มีแต่ขี้เหอะ ถ้าเบิ่งตัวหวก เออกระปูก็มีบัดนี่
ออมเห็นเลย
ทั้งกระปูทั้งแมงดาใหญ่
ออมหมัวออมหมัว
เอาคุ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเลือกสักก่อน
บ่ นั่นครับพี่น้องครับ
หุ่น
โอ้เห็ดอวยสวยอยู่ครับพี่น้องเอ้ย หวกหลายหวกหลายหวกหลาย
เอาเบิดกับปู กับปูก็เอา
งามงามงามโอ้ออกฟองขาด
จับใบอยู่ปองขาด
เอามามาเบิ้งสอนหัวน้องกันพี่น้องครับมื้อนี้ครับจวดจวด เอาเอาเบิ้งเปลี่ยนขึ้นมาเทิงพี่บาทนี่เทื่อหมานพี่น้อง ลงไปทั้งไตมาหมานครับขึ้นมาทั้งเทิงพี่บาทนี่เอาเบิ้ง น้ำจนคุ้นละมองนี่ แต่มีบ่มองนี่เอา
ปันหลังอันนี้ล่อ
พ่นให้เทิงพ่นปีกายสอนครับมีนางนะให้นั่น เอาเบิ้งดูปีนี้เห็นสิมีบ่ให้นี่
นี่มันบ่อนลัดหนาอยู่นี่ ลัดหนา ขึ้นไปจอดน้ำจัง
ลองขึ้นเบิ้งก่อนครับมันมีก็แสดงว่าได้กัน ผ่านมาสามให้แล้วพี่น้องครับนี่ให้ที่สามครับสิหมานบ่หมานครับมาเบิ้งน้ำกันโลดพี่น้องเอ๋ยบัดนี่ สอนหวกสอนหวก
ว่างนี่ละ
เอาขึ้นลองมึงดู
หมดแล้ว
นี่บ่มีก็จะได้หัวตัวโว้นี่มันมาอยู่นี่บ่ได้หวกอ่ะ เอ้ยรอไปหาสไก่ เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว
ห้องยังบัด
ห้องน้อยเอา
หวกสูแนวสั้นลงมา
เก็บเอามันจะงาม
ให้ผู้เฒ่าเลือกเอาลงไปยังล่ะเหรอ มาสิเก็บได้เพราะยังหำ แต่งาใหม่วะนี่ไหม
เก็บงานใหม่ออก
นี่ครับพี่น้องครับตัวหัวครับทองขาวพะแวมพะวำอยู่นี่
เก็บตัวขี้ผึ้งอ่ะออก
โอ้ พอดีเอาอยู่ดอกซ้ำนี่ก็ดี ไปหวนออกโอ้แมงดาหน่อยตัวนี้
นักนักนัก
นี่แมงดาหน่อยแมงดาหน่อย
ลงมา
เอาคู่มา เอาเอาล่างกันเอา
เอาจับจุ่มลง ใส่ฝุ่นออกได้
เออมันฟูขึ้นมาแบบ
ตัวตามันจึงบ่เน่า
ก็คู่ก็ได้
นะ
เสร็จแล้วคู่อยู่ข้างหลังเจ้านี่ มาเอาคู่มาก่อน โอ้ย
โอ้ยก็จะขี่นี่แหละ กดดินก็มี
อืมแมงดาตัวนี้ก็ดี เอา
เก็บเอา
ไปก็จะเก็บเอาบ่
เออ มันมาทนเก็บดอกเข้านะ เออจังสีได้แม่มันจะเป็นหัวบาดนี่ อ้าวบาทแรกได้ซ้ำนี่ก็คือว่าโอเคอยู่ดอกนี่ ให้ผู้เฒ่าไปเลือกเอา ไปต่อไปต่อบาดนี่ ฮึบ อืม ซ่อนฮวกซ่อนฮวกพี่น้องเอ๋ย เออ เขียดจะหน้าหน่อยโดดใส่สนั่นระบาดนี่ โอ้น้องไงเติบตัวนี้ ให้หน้าน้ำไฟน้ำล้นพร้อม
โอ้มันลอยอยู่นี่ไหมเออมันลอย หันรัดขึ้นนั่น ว่าหันละจอด
เอามาตีโค้งมา อืมตั้งคู่ทาไปดีละ
พวกเอาขึ้นหอดขับเลยเปกลับนะ
<laughs> ขี้ต้มบ่ แม่งบาดนี่ยังคากบาดนี่ ขาวจานพานเลยพี่น้องเอ้ยตอนเข้ามาตอนเข้ามา
โอ้โหกบมันเป็นขาเลย
โอ้หัวกบจนใหญ่เลยตัวหัน เป็นโตแล้วตัวนั้นเนี่ยครับ
มันพ้นจะดุนเลยเว้ย
เบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะเอ้ย หัวกหน่อยแน่หัวกบแน่ครับผสมผสานกันไปเฮ้า
ที่ออกได้หกกบนั่นแยงแห่งขาด
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้ยขาดกระยามันแล้ว
ดีเลย จนหัวเขียวเลย
อุ้ยจนสิเป็นโตเลย
ใช้เดือน
โอ้โหทางมือจ้ะอันดีนะ
นี่เด้
อืม คนนี้ตัวหนึ่งอยู่เจ็บ
เอาส่วนใส่กันโลด เยอะหลายเยอะหลาย
โอ้ยสิบ่ไหวต้องถือนี่เด้อแดงเลย
อู้ใช้กันเบิดนี่แหละนี่หกกบช่องตูน
ยามัน โอ้จะโดดแง่กระซ้างมันได้หัวครบสองตัวนั่นดิ นั่นพี่น้องหัวกบ
จะเป็นกบเลย
โอ้จะเป็นโตโอ้ออกออกออกเอา
นี่นี่
อ่าให้มัน
เอารถเอารถเอารถ
จึง เก็บเอา
อืม
อืม
นี่นี่หลุดแล้วนี่ไปแล้วตัวหนึ่ง
อย่างนี้เลยวะ
ยังไป
หกกบ
หัวหัวหัว
นี่ประมาณ
เก็บออกน้ำเนี่ย
เอา เดี๋ยวผมจะหยิบออกน้ำดอกซุปมูนี่ มีแต่ขี้ยา
อันนี้หิมมันนี่ละ
พอได้อยู่พี่น้องเอ้ยนี่ครับหัวกบก็มีอยู่เลย แม่งกระสอบกระสาน เอา พอได้อยู่พอได้อยู่ ไปไป
ตามข้าพเจ้ามา
ตามไปพี่น้องตามไปโอ้ยตัวมันออกขามันก็เบือนคู่สนั่นเลยบาดนี่ หัวกหน่อยไหม หัวเขียดขาค่ำ หัวเขียดจ้าหน่อย ตามมาตามมาพอจะหำเราปะ เยากี่เหือขึ้นมาอีกเด้ออยู่ฟัง
เออบ่หอดเถอะหอดกี่เถอะข้างได้เลยหลาน
เออ เอามันหย่อนขึ้นไป
มีอยู่
บังนี่ไม่ใช่ไหนบังนี่
มีอยู่มีน้อยหนึ่ง
เอาเติมกันไปทีละถ้วยหน่อย
เอา น้อยหนึ่งเอา วันนี้บ่บอกเสรีนี่
เอาออกเลย
กินข้าวเพิ่นได้นี่ กินข้างๆกระเทยเลยนี่เก็บเอามาตก
ไตลงคือเก่าละ
ไปขู่
เชื่อเลยสีทองหมดตัวหัน
เดี๋ยวยามนั้นนั้นเฮาขาดเบ่งน้ำออกเบิดเบิด บาดนี่บ่อนปานใดเว้ย
เชอรี่สีทอง
แม่งอันนี้ถึกดี
มันสั่นโน้เมียเขาสั่นขึ้นหลายแต่บัดนี้ อืม
มันบินหนี้บ่ได้คันบ่เด็ดหัวมัน
ยามัน น่านเห็นบ่สามบาทได้หลายเติมแล้วพี่น้องเอ้ย ไปล่องไหนไปป้องไหนบัดนี่ คุณบ่ อ้าวไป หวกมันอยู่แต่ฟังไว้จักมันอยู่เลิกไว้จัก โอ้ลมเย็นดีพี่น้องเอ้ยลมวีวีครับพี่น้องครับ บรรยากาศสอนหัวกลางทุ่งกลางท่า โอ้อีสานบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย คักหลายคักหลาย นี่ล่ะลูกอีสานขนาดแท้ หาสอนหวก เอาไปแกงใส่ผักยันกระแยง ใส่หน่อไม้สมโอ้ยคักหลาย ใครอยู่น้ำก็บ่เลิกน้ำให้หน้า อู้ปีนขึ้นเบิดล่ะ <laughs> ไต่ขึ้นคู่เบิดล่ะพี่น้องเอ้ย ขึ้นทางใดขึ้นทางใด แม่งก็สารบิดหนีเบิดล่ะนี่ อืม โอ้ยแม่งก็สารหน่อยกับหวกหน่อย มามาถ่ายอยู่พี่ละ โค้งมาโค้งมา ให้เทิงหัวล่าหัวกบหลายแต่เก่า เอาขึ้นบ่ยกยก โอ้บาทนี่แม่สมสอนไก่อยู่ตัวนี่ กระแทกลงมาอย่าเอาขี้เหงื่อมานำเด้อ
ห้อยหันขี้ดิน
โอ้บังนี่พี่น้องเอ้ยบังนี่คักขนาดเลย บังนี่ได้หลายก็บังอื่นอยู่แน่แย่งขาดได้ไหมนี่ของเจ้านี่ โอ้ยพุ่นนะ ขาวจากฝากอยู่มีแต่ขี้ดินบัด หวกน้อยหลายอีหลีอยู่บังนี่ ลากยาวเด้บังนี่ วิถีชีวิตการซ่อนหวก อืมขาวจันผ่านเลยวะเนี่ยไป
ขี้ดินมันอยู่ทางใต้
ขี้ดินอยู่ก้นมัน เอาเดี๋ยวเอาครูมาให้ก่อน อืม
เอาดีๆก่อน
สนุกล่างเนาะผู้ไปเฮ็ดเนาะบัดนี้เนาะ
แง่ได้คันบ่เอาดี
ล่างน้ำอีกพูดแล้ว โอ้ได้หลายเติบเบิ่งดูบังนี่ ป๊อดพุ่นนะ
ซ้ำมันสามบาทของหัน
อุ้ย เอเล่บ่บาทนี่
ซ้ำในมือเท่าละอีกสองบาท
อีกสองบาทก็พอตัวนี้คันหลายๆบาทนี่ เอ้ย เก็บงาใหม่ออกน้ำพี่น้อง ฮะ ขึ้นเทิงเนาะครับครับครับเดี๋ยวตามไปสัน ขึ้นเทิงขึ้นเทิงว่าสันพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวจังมาเลือกเอา มาขึ้นเทิงพี่น้องครับปุ่นน้องปุ่นครับบาทนี่ลุยเอโอเคขึ้นมาหนองเทิงพี่น้องครับบาทนี่มา มาแล้วครับหอดหนองเทิงแล้วบาทนี่ หนองไตเนี่ยก็พอได้อยู่ครับว่างหัน นะครับแต่ว่าหนองเทิงนี่เพิ่นว่าหวกสี สีหลายกว่าเพิ่นว่า นะครับมันเป็นหนอง เป็นเปลี่ยนอยู่เนี่ย พี่เด้อเอาหอดพี่เด้อ
สุดหมด
ลากมาสุดรถสุดรถ
ก็กระเทิด
ลากมาลากมา หนองที่สามครับ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับน้องใดน้องบอ น้องนี่มันอยู่น้องนี่ เนี่ย เอามาสุดกันแท้โลด เดี๋ยวมันมาขอนกันจะมีได้หัวกัน พี่เห็นมาขอนอยู่พี่บอนสนั่นเลยพี่ แล้วก็สิมาลัดอยู่พี่ดอก นี่มาบาด แผนกถือคุผู้นำพี่น้องครับโอ้บักยางงามเลยครับ นี่แมงดาก็ได้พร้อมนะครับแมงดาก็มี มามามา ฐานะมันตีกลับบ่ <laughs> วุ่ม
ก็สูดรถ
เอาสุดเอา
นี่ไง ปุ่นกับปุ่นตรงไหนตัว
เออเออบาทนี่โอ้ยย่ำเหมือนกันบาทนี่
เหมือนเดิม
ขนาดนี้ยังขาดได้นี่ มา ล่างล่างล่าง เอาคู่
ไปว่างหูขาดยังไงนะบ่
จะไหนหูขาดแล้วไปจ้า
นะ
จอดน้ำปล่อยน้ำบ่
มันมีอยู่บ่ล่ะ
มีหูขาดอยู่เด้อ นี่นี่แมงดาอ่อนข่อย ตรวจมือได้บ่ซ้ำนี่
มันว่าจักต่อดอกซ้ำ
แมงดาอ่อนหลายอยู่ ไปคู่ เอา แมงอีดแมงดาแมงเดือ มันมีปองขาดอยู่เด้อแยงจ้ะนะเอาอีปูมา
มันตาย
ตายบ่ทิมบ่ทิม เน่าแล้วบ่จัก นี่ครับพี่น้องครับตัวหวกครับโอ้ยกำลังงามๆนะครับหวกกบหวกน้อยหวก ซัมมปีนะครับร่วมกันอยู่นี่
กินได้เบิดทุกหวก
มีแต่หวกกับหวกเลยวันนี้ จวดจาดกันเลยทีเดียวเชียว โอ้แมงดาออกแล้วไหมไหมไหมสองตัวสองตัวเขียวๆ จับโหลดจับโหลดเอาเขียดจะหน้ามาได้ใส่บัตร
ทำแต่ปีนี้อะไรเขียนจะหนาตัวนั้นคือ
เอาเอาโหลดเอาโหลด
ละละ
เดี๋ยวพวกเราเลือกเอาเอาส่วนมาใส่กระคุไป เยี่ยม อือ โอ้ เอเล่เลยบาทนี่ คักบ่ เครื่องคู่ละพี่น้องเอ้ยบ่นะ ปืดพี่น้องบ่นะครับหัวครับหัวหัวส่วนในเบื้องเลยเนี่ย มีแต่หัวครับพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้เลือกเด้อนี่เด้อ เทิงหัวเทิงแมงดา นะครับเดี๋ยวเสียไม้ผู้เฒ่าเลือกอีกเทื่อนึงนะครับผู้เพิ่นเลือกอัน ก็คือผู้เฒ่าละผู้เพิ่นเลือก เขาเจ้าดูตัวผู้เฒ่า ขอเก็บออกเทื่อละเสียนยาก็ดีโอ้ยงามหลายงามหลายพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอดครับนี่ ไปลากไปอีกแล้วทั้งคุณลุยลุย มามาบังสุดท้ายพี่น้องว่าในบังสุดท้ายครับ ก่อนสิขึ้นมื้อนี้ครับรอบสุดท้ายมาแล้วหมานบ่หมานบ่รอบสุดท้ายครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้หลายและละ นะครับเนี่ย เทื่อมื้อแรงเพิ่นสิมาสวนอีกอยู่ว่าจัก มามารอบสุดท้ายเป็นจังไดน้อขึ้นยกละทั้งนั้น เยอะหลายบ่ โอ้ยเป็นขาวๆอยู่บัดนี่
หัวแก้วตัวนี้
หัวแก้วน้อย เอา บัดสุดท้ายก็ยังหมันอยู่พี่น้องเอ้ย ป๊อดพุ่นนะขาวจากฟากเลยแม่งกองเขียน เออเถอะ เอาสันลงมาบัดนี่ หมันอยู่ตัวพี่น้องมานี่ครับเอา คลิปสอนฮวกครับพ่อเนี่ยหำเชฟไม่จานร้อยมือนี่นะครับหมันนะครับพ่อได้กินแรงนะครับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาพี่น้องนั่นก็คือสอนฮวก นะครับน้ำขังให้หน้าเพราะว่าเพิ่นกำลังไถหน้าหุดแล้ว นะครับฝนน้ำติดไม่หน้าเบิดพี่น้องเอ้ยฝนเล็งว่ากัน นะครับบรรยากาศแสงทองผ่องอำไพยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยครับเอ้าจวดจวดจวดคลิปนี้สอนฮวกกับเชฟใหม่กับพ่อเนี่ยหำ นะครับหมานหมานพี่น้องครับมาเด้อกินแกงฮวกน้อยน้ำกันมื้อแลงเด้อ ยาวสัตว์ตัวห้าบาทนี่อ้าว
หน่อย
เนี่ยเอาใส่คู่บาทนี่ ปิดท้ายปิดท้ายอุ้ยสวรรค์แต่ว่า ปื๊ดพุ่นนะพี่น้องเอ้ย เอ้ยเอาท้ายเกมท้ายเกม อืมอืมอืม เอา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 ขันสีสอนอีกก็สอนเด้อก่อนสิปิดกล้องกันได้บาทนี่ได้หลายแล้ว เอาเอาอีกจักบาทก็ได้แล้วแต่เอาพี่น้องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับได้แล้วได้แล้วพอแล้ว นะครับผมเอาจักหน่อยนะครับผมพอได้ไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นเลือกเพิ่นแกงเพิ่นออม ออมแกงอู้ได้เบิดนะครับพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ไปแล้ว